สส.วิโรจน์ ลักขณาอดิศรและสส.รังสิมันต์ โรม พรรคก้าวไกล ฝ่ายค้านรัฐสภาไทย มาดูความเหลื่อมล้ำทุนชุมชนกับทุนใหญ่ในจังหวัดแพร่ เหล้า ยา ผ้า ตีเหล็ก เฟอร์นิเจอร์ไม้เมืองแพร่ พบความเหลื่อมล้ำทางกฎหมาย ต่างกันราวฟ้ากับเหว นี่คือปมปัญหาพัฒนาเศรษฐกิจประเทศไทย และที่สำคัญหลังโควิดผ่านไป ชุมชนจะทำอย่างไร ถ้ากฎหมายยังขวางการทำมาหากินแบบสุจริตอยู่อย่างยั่งยืน สอง สส.ฝ่ายค้านเตรียมเสนอกรรมาธิการแก้กฎหมายระเบียบต่างๆ และหามาตรการเฉพาะหน้าช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยในจังหวัดแพร่โดยด่วน
กฎหมายใช่ไหมเจอโดนตรวจนั่นตรวจนี่ นะครับ ซึ่งมันบีบบังคับทำให้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ในขณะที่คนตัวใหญ่ อยากจะทำอะไรก็ทำ
ส่วนเรื่องของ สุรานะครับ วันนี้ก็ต้องตั้งคำถามว่ากฎระเบียบต่างๆเนี่ย ตกลงแล้วเนี่ย มันเอื้อให้ประชาชนเนี่ยได้ทำธุรกิจโดยสุจริตหรือไม่นะครับ ถ้า
ในขณะที่คนตัวใหญ่ อยากจะทำอะไรก็ทำ นี่คือความเหลื่อมล้ำที่อยู่ตรงหน้าเรา แล้วเราจำเป็นต้องแก้ไขเสียทีนะครับ
แก้ไขกฎหมาย